สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเพนอีกแล้วนะคะ วันนี้เพนชวนเข้าครัวค่ะ วันนี้จะทำเมนูอาหารง่ายๆนะคะ ข้าวคลุกกะปิค่ะทุกคน ทำเองนะคะ แล้วก็ทอดกุนเชียงก่อนนะคะ แล้วก็ทำหมูหวานค่ะทุกคน เราก็ทำหมูหวานนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำปลา ต้องมีรสหวานนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็ ซอสหอยนางรมค่ะทุกคน แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เราจะใส่รสดีผงชูรสก็ได้นะคะ จะได้ให้มีรสชาติอร่อยหวานอร่อยค่ะทุกคน ทำหมูหวานนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปเราก็ผัดข้าวเลยค่ะทุกคน ผัดข้าวด้วย กะปิใส่ก่อนนะคะ ผัดกะปิในน้ำมันให้หอมเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ เราทำง่ายๆนะคะ ทำทานเองค่ะทุกคน อ่าแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสค่ะทุกคน ใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะคะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะทุกคน เพื่อให้ข้าวเขานุ่มนะคะ ข้าวเขาจะนุ่มค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะทุกคน ข้าวเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เจียวไข่กันค่ะทุกคน เราใช้ไข่สามฟองนะคะ ก็ ผัดข้าวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะทุกคน เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เทด้วยไข่ที่เราตีไว้นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียวค่ะทุกคน บางคนก็ไม่ใส่นะคะ แต่เพนใส่ค่ะ ก็จะได้มีรสชาตินะคะทุกคน แล้วก็เจียวไข่ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ถือว่าง่ายๆเลยนะคะ ข้าวคลุกกะปิ วันนี้ ไม่มีมะม่วงนะคะ ไม่มีมะม่วง แต่จริงๆก็ใช้มะนาว แต่ที่บ้านไม่ไม่ค่อยชอบทานเปรี้ยว ก็เลยไม่ไม่ได้ใส่นะคะทุกคน เราก็ได้ไข่เจียวเรียบร้อย ข้าวผัดพร้อมนะคะทุกคน หมูหวานนะคะ กุนเชียงทอด แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดงซอยนะคะ หอมแดงซอย แล้วก็ถั่วฝักยาวซอยค่ะทุกคน วัตถุดิบของเราพร้อมแล้ว ตักเสิร์ฟเลยค่ะ แล้วก็ตักข้าวก่อนนะคะทุกคน ตักข้าวแล้วนะคะ แล้วก็ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ ใส่ถั่วฝักยาว ใส่พริกแดงซอยนะคะ แล้วก็หอมแดงซอยค่ะ และกุนเชียงนะคะทุกคน วันนี้ไม่มีมะม่วงนะคะ มะนาวก็ลืมนะคะทุกคน ลืมเอามะนาวมาใส่นะคะ ใครชอบก็บีบทานด้านนอกได้เลยนะคะ เท่านี้ก็ได้เมนูข้าวคลุกกะปิแสนอร่อยนะคะ ทำเองอร่อยเองค่ะ วันนี้เดี๋ยวให้พ่อบ้านชิมก่อนนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ